สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราทีมงานอู่โชคอนันต์นะคะ ตามเก็บคลิปนะคะ การเดินทางชัยภูมิ แล้วก็เดินทางไปที่อำเภอศรีธาตุนะคะจังหวัดอุดรธานีนะคะ เดี๋ยวเราตามไปเก็บคลิปการวิ่งระยะทางการวิ่งวันนี้มา2คันนะคะอีแตน6ล้อมินิไจแอนท์แล้วก็อีแตน6ล้อไจแอนท์บิ๊กนะคะลุยกันมา2คันเลยเดินทางที่อำเภอ ศรีธาตุนะคะ หมู่บ้านใกล้ๆกันนะคะเดินทางมาพร้อมกันเลยตั้งแต่เมื่อเช้านี้นะคะ โอ้โหวิ่งตามไม่ทันเลยนะคะตอนนี้ โอ้ สำหรับการเดินทางเมื่อเช้านี้นะคะ ผ่านทั้งฝนลมมาทุกอย่างนะคะด้วยช่วงนี้เป็นฤดูกาล ฝนนะคะฤดูฝน ก็ค่อนข้างที่จะเป็นอุปสรรคกันนิดนึงนะคะ แต่เราทีมงานนะคะ ก็ผ่ากันมาเลยนะคะ ตั้งแต่เมื่อเช้าผ่าฝนมาเลยนะคะ เพื่อที่จะได้ทันนะคะ กับการใช้งานให้กับลูกค้านะคะ ตอนนี้รอกัน จะ ขุดมันกันแล้วนะคะ แล้วก็ จะเข้าสู่ฤดูการตัดอ้อยกันแล้วนะคะ เราก็พยายามที่จะเร่งมือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผลงานที่เรายังอยู่ในออเดอร์ แล้วก็ผลงาน ที่ลูกค้าที่จะเข้ามาสั่งจองนะคะ ในช่วงนี้ สำหรับคันแรกนะคะ คันสีเขียวด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นอีแตน6ล้อมินิไจแอนนะคะ ตอนนี้วางเครื่องเป็นเครื่อง 14 แรงคูโบต้านะคะ ส่วนคันที่2นะคะ6ล้อใจแอนบิ๊กนะคะ วางเครื่อง 15 แรงครึ่งนะคะ ของคูโบต้าเช่นเดียวกันนะคะ โอ้โหอัตราการวิ่ง ก็อยู่ประมาณนะคะทำความเร็วได้ดีนะคะ 55-60 นะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากได้รถอีแตนดีๆไว้ใช้งานนะคะ อย่าลืมนะคะ อู่โชคอนันต์นะคะ ให้ได้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการตัดสินใจเลือกใช้บริการนะคะ งานของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในรุ่นดัมรุ่น 4 wheel นะคะ หรือว่าจะเป็นรุ่นราคาเบาๆแบบมินิไจแอนนะคะ นี่ก็สามารถที่จะสั่งจองกันเข้ามาได้นะคะ สนใจนะคะสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร 08-8742040 นะคะ อีกหนึ่งเบอร์โทร 0910187005 นะคะ แล้วเราก็พร้อมที่จะบริการนะคะ ส่งฟรีนะคะ ระยะทาง 300 กิโลเมตรให้กับลูกค้านะคะ รถมีปัญหาเราพร้อมที่จะ service นะคะ พร้อมที่จะ service เรามีทีมงาน พร้อมบริการนะคะ เมื่อรถของลูกค้ามีปัญหานะ ใกล้ๆเราก็พร้อมบริการเช่นเคยนะคะ